สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการประกอบน้ำล้นไฟ LED ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ได้รับในเซตนี้นะคะ 1 ก็จะมีตัวน้ำพุค่ะ 2 อ่างน้ำพุ 3 ปั๊มน้ำนะคะ และ 4 เป็นตัวอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็สายไว้สำหรับเสียบไฟ LED ค่ะ เรามาเริ่มประกอบกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนเราก็จะนำสายไฟ LED นะคะ มาเสียบต่อกับสายไฟตัวอะแดปเตอร์ค่ะ เสียบต่อกันตามวิดีโอได้เลยนะคะ เมื่อต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำที่ล็อกมาหมุนให้แน่นค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะนำปั๊มน้ำนะคะ มาดูก่อนค่ะว่า เปิดไปที่บวกสุดแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังก็เปิดไปที่บวกสุดก่อนได้เลยนะคะ แล้วถ้าแรงเกินไปก็มาปรับได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำปั๊มน้ำค่ะ มาเสียบต่อกับสายยางได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำใส่อ่างค่ะ ระดับน้ำนะคะ ก็ดูให้ท่วมปั๊มน้ำค่ะ เมื่อเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำตัวน้ำพุค่ะ มาวางไว้บนอ่างน้ำพุได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็เสียบปลั๊กไฟใช้งานได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ไฟ LED ก็สามารถเปิดปิดได้นะคะ แล้วก็ปรับระดับแสงได้ด้วยนะคะ ใครชอบแสงมากแสงน้อยก็สามารถปรับได้เลยค่ะ ปรับระดับแสงที่ต้องการได้แล้วนะคะ น้ำพุของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน